โอ้ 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 นอนอยู่เฮือนซื่อ
ต้นม่วงน้อยไหมกำยังไม่อยู่นี่
ว่าจะว่าตั้งตัวแขกนะ
เอ้ยยัง
อยาก
ยังก็
โอเคก็ท่าน
ว่าตั้งตัวแขกกันนะ
โอ้ยัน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 
จัดไปที่ล่ะ จัดไปที่ล่ะ ยัง โอ้ย เบิดนี่ป่ะ
เดี๋ยวไปนี่ให้ตั้งไหนไปไหน
โอ้ โอ้ แค่นี้ก็บ่ทัน โอ้ รถ แห้งก็รถก็แขกกูตัวนี่โอ้มาสู่ได้อีกนี่ เอา โอ้ยทับหลังคาได้แล้วนะ โอ้ เจอตัวแรงอีกแล้วครับวันนี้
โอ้โห ยังเยอะ
ลีโอลงออกลูกลงออก
โอ้เอาจริงวะเอาจริงวะ
โอ้ มันสิล่มสายมันสิล่มสายไฟดิ
โอ้คูโบต้า
เอา ไม่ได้เจอตัวแรงอีกแล้วครับ โอ้ เบิ่ง กันว่าเฮ็ดจังอีกไปเด้
เฮ็ดจังบาทนี่ผมใส่งานเด้อ
เดี๋ยวได้ยินแต่เสียงอยู่บ้าน โอ้มาหอดมันนำเลยครับ
หางหลังพุ่น
ตัวแรงประจำหมู่บ้านนี่นี่ โอ้ โอ้ โอ้
นี่ก็เดี๋ยวบ้านก็เด็ด ตัวแรงตัวแรงครับตัวแรง
โอ้ของแท้ได้มื้อนี้มาจากไหนอีก โอ้
นี่แม่
หลังคาลูกน้องหลังคาเด้
ใส่หลังคา งานอยู่ของเด้อน้องเอ้ย คือตัวไหนมาอีกนี่
โอ้
ฮะ คือตัวไหนมาอีก
เอ้ย เอา ทางไหนบาทเอา
ไปทำเลย
เขาได้บ่ละบาท
โอ้แน่นอนแต่ว่า เด็กไอ้มัน
เกาะตั้งแต่ทางหลัง
หางเด้อน่ะ
โอ้
แห้งก็แห้งเลยคนครับ
โอ้ ของมันขึ้นแล้วพี่น้องของมันขึ้นแล้ว ของมันขึ้นเอา โอ้ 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 เอา นอนอยู่เฮือนซื่อ
พวกง่อยไหมกำยังไม่เลย
ว่าอยากว่าจะกับตัวแขกนะครับ
เอ้ยยัง
อยากว่าโอ้แก
ยังก็
อยากว่าจะกับตัวแขกกันนะ
ก็ท่าน โอ้ย่าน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 
จัดไปที่ล่ะ จัดไปที่ล่ะ โอ
โอ้แกก็ท่านย่านย่าน
้ อยากลองบ่ มันมาแนวไหนอีกพี่น้องเอ้ย
ตัวไหนมาเนี่ย ตัวไหนมาอีก
ถือกล้องมาเกือบประทันพี่น้องเอ้ย อันนั่นเฮือนผมถือกล้องมาเกือบประทันมันมาแนวไหนมันมาหอดแล่นต่ำแล่นต่ำเลยวะ อันนี้ก็เฮือนเพิ่นนั่นแหละครับแต่ว่าเพิ่นมาจะใส่บุ มาหอดแล่นต่ำแล่นต่ำเลยวะนี่
กล้องก็ด้านพี่น้อง
มันจะว่ากี่ว่าน้องกกม่วงนี่ ออกเบิดเมื่อกูมักแกงซี่ละ
มองอย่างก็ด้าน
โอ้แน่นอนแน่นอน ฮะ
โอ้ห่างแขกโอ้บ่สวยต้นไม้บ่สวย บ่สวย บ่แรงบ่แรงเฮ้ย
โอ้อยู่ดีถามไฟกับโกแขกเลย <laughs> เอาอะไรห้องแมสซี่ฟอร์ด ยอมอยู่บ่
ยอมยอม
ดีโอออกไป โอ้ย โอ้เอาไปใช้ละ โอ้ มาแบบเต็มระบบเลยวะ
เป็นไรเป็นไร ไม่ได้เตรียมตัวยังเลย
ถือกล้องได้ย่างมาเลยเนาะ เอาไปใช้บ้าน ยัง <laughs> โอ้ย รถนี่ป่ะ
เดี๋ยวไปนี่เฮ็ดจังได๋ไปไหน
โอ้ โอ้ แค่นี้กับท่าน โอ้ รถ แห้งก็รถก็แขกกูตัวเนี่ย อ๋ออยู่คนเปล่าเอาตัวนี้ละว่า โอ้โห